สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมช่องพ่อบ้านพาลุยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำ ที่คีบสายกราวด์จาก ลำโพงนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เพราะว่า คลิปนี้ผมจะมาทำแบบใหม่ครับ นี่ครับลำโพงเก่า ที่ผมแกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับ นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาทำในแนวตั้งนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมไม่ได้ เอาแม่เหล็กใส่แนวตั้งให้ดูครับ นะครับแม่เหล็กเก่า ที่ผมแกะออกมา ของเราก็เลือกด้านนะครับ ด้านไหนที่ดูดดี ดูดติดดีนะครับ ด้านไหนที่ดูดติดดีก็จะเอา ไว้ด้านในเหล็กเนี่ยครับ นี่ก็มา แค่ออกให้เหลือแต่แม่เหล็กนะครับ แกะออกแล้วครับ เพราะว่า เราเอาด้านแม่เหล็ก มันจะดูดดีครับ เน็บเลยครับ ทีนี้ก็ด้านหลังลำโพงก็เจาะรูนะครับ นี่ครับ เพื่อเราจะร้อยน็อตครับ นี่ครับร้อยน็อตเข้าไปเลยครับ เพราะว่าอันนี้ผมเจาะไว้แล้วนะครับ แล้วก็เหล็กแผ่นครับ เหล็กแผ่นนี่ผมก็เจาะไว้แล้วครับ สองด้านครับ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวส่วนตรงนี้เราจะเอา สายกราวด์มาใส่นะครับ มามัดใส่ ด้านนี้ก็ใส่น็อตเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ นะครับ ตรงปลายด้านนี้ก็ เจียให้แหลมๆนะครับ ก็จะได้เกาะเวลานั้นเราก็จะจับขูดอย่างนี้ เพื่อให้กาวถึงเนื้อเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาลองกันครับ ครับเนี่ยครับเพื่อนๆใช้ได้ดีครับ นี่ครับ โอเคเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ก็ ขอฝาก ช่องพ่อบ้านพาลุยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ